เอ วัมเม สุตังเอ ตังสมยังภควาสาวาทิยังวิหรติเชตวันเน อนาถปิณฑิกาสอาราเม อัตถโกอัญญตราเทวตา อภิกันตายราติยา อภิกันตวันนาเทวลกาปังเชตวนังโอภาเสตวะเยนะภควาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐาสิเอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังคาทายะอัจจภา สิ ปะหูเทวามโนสาจะมังคลานิอจินตยุงอากังธมานาโสธานังพรูหิมังคลโมตมังอเสวนาจะภารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเปจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลโมตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสังฆโหอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกรรมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปามปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังค ลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสัมมังคลมุตตมันติ